สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Em Sutipond ครับกับผม Em Sutipond วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งถูกใจด้วยก็ดีวันนี้มีของที่จะบอกว่ามาแกะกล่องมาอ้างอีกแล้วอ้างยังไงอวดยังไง <laughs> เป็น unbox ก็แล้วกันนะครับไม่ได้เรียกว่ารีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็น preview คล้าย unbox preview ก็แล้วกัน คือจริงๆเนี่ย ผมประสบปัญหาเรื่องอย่างหนึ่งก็คือเวลาใช้2 body เวลาไปทำงาน มันจะต้องแบบ ต้องถือ2 body อย่างเนี้ยนะครับซึ่งจริงๆงานวิดีโอเนี่ยกับการที่จะใส่สายมันก็ไม่ได้คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับบางทีจะเอาขึ้น rig หรือว่าจะเอาใส่ stabilizer แบบนี้นะครับเราก็ต้อง คอยที่จะปลดสายสะพายอยู่ตลอดนะครับแต่จริงๆเวลาเราใช้งาน body หนึ่งอีก body หนึ่งเราก็ต้องการที่จะสะพายไว้นะครับเพราะว่าบางสถานที่ก็ไม่อาจเอื้ออำนวยให้เรานั้นได้วางกล้องได้แบบสบายใจอะไรประมาณนี้ก็เลย search ไป search มาหาสาย กล้องแต่ว่าไม่ได้สายกล้องนะครับไม่ได้สายสะพายแต่ไปได้นี่มาแทนครับ <laughs> อันนี้เป็น Anchor Link นะครับก็เป็นของ Peak Design หรือที่ออกอีกสำเนียงหนึ่งก็คือเปียก Design เปียกดีไซน์นั่นเองนะครับนะครับเรียกแบบชื่อบ้านนอกมากเลยมีตัวนี้นะครับข้างกล่องนะครับก็จะบอกว่ามีอันนี้2อันมีตัวนี้4อันนะครับเดี๋ยวมาแกะดูครับว่ามันคืออะไรยังไง ฟึบ packaging ต้องมาเป็นที่1อยู่แล้วนะครับในเรื่องของ Peak Design นี่ครับ มันแกะยังไง <laughs> เดี๋ยวผมสามารถแกะสติกเกอร์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ แต่ มีอีกชิ้นหนึ่งกล่องกระดาษแข็งสวย ให้ทายนะครับว่าราคาเท่าไหร่เซตนี้ นะครับก็จะมี วิธีการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเอาไปใส่กับ สายในสายตัวนี้จะอยู่ใน body นะครับส่วนตัวนี้จะอยู่ในสาย กล้องนะครับที่เราใช้สะพาย ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาวิธีเขากดยังไง <laughs> ไม่เคยครับเพราะว่ายี่ห้อนี้แพงฮะสายก็สตาร์ทที่พันนิดๆนะครับ สายผ่าสะพายกล้องนะครับ นี่ครับแกะออกปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ จะได้แกะกับเขาไหมแล้วเนี่ย นะครับ ดันขึ้นนะ นั่นแหละครับ พอเราจะใส่ ใช่ไหมครับ เราก็ เอามาใส่อย่างนี้ฮะ แล้วก็ดันลง แต่กึ๊บฟังเสียงก่อนนะครับ เช็คนะ กล้องไม่ใช่ตัวละหลักแค่ไม่กี่หมื่นนะครับ มันแพงนะ <laughs> นี่ครับ ก็จะประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็แล้วกัน นะครับ เวลาเก็บก็คือกดนะครับ เวลาลงมันจะมีเสียงเนี่ย แล้วก็กดอย่างนี้ครับ ฟึบ ออก พอทีนี้ในสภาวะที่ body ผมใส่กับ เคสไว้ทำยังไง แต่ตัวนี้ดีหน่อย Small Rig มี 2 ข้างมาให้นะครับสำหรับตัวไหนที่ไม่มีนี่เขาก็แถมตัวนี้มาด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้สอดสาย ถือว่าโอเคดีมากๆในส่วนนี้นะครับ ราคาหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าจะถูกสุดแล้วล่ะ ผมได้มาในราคา 700 บาทถ้วน นะครับ ก็ถ้าจริงๆถ้าของเหลืออาจจะชี้เป้าให้นะครับ ถ้าของไม่เหลือก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าดูอีกช็อปหนึ่งหมด นะครับ จริงๆจะยังไงก็แล้วแต่ครับ อย่าไว้ใจในเรื่องราวของ เกี่ยวกับพวกนี้ให้มากนะครับ <laughs> ว่า มันจะแน่นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ทางที่ดีนะครับ เช็คให้ดีนะครับ เพราะว่ากล้องตัวหนึ่งราคาไม่ได้ถูกนะครับ ถ้าหากว่าร่วงหรือหลุดจะอยู่ในสภาวะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ บนบกหรือว่าในน้ำ <laughs> ไม่ work แน่นอน จริงๆเนี่ยใครที่มี2 body แต่ว่ามีสายเดียวก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ แต่จริงๆก็คงไม่ใช้2สายนะครับ ผมก็จะใช้สายเดียวนี่แหละนะครับ สายเดียวพอเวลาที่เอาอีกตัวหนึ่งมา handheld แบบนี้นะครับ ที่ไม่อยากให้สายมันระยงระยาง ผมก็จะอีก body หนึ่งผมก็จะใส่สายไว้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีอยู่มันมา4ตัวด้วยกัน มา4ตัวด้วยกันนะครับ จาก ตัวนี้ด้วย นะฮะ มันก็จะเป็น4ตัว นะครับ แต่ส่วนตัวนี้กิฟตัวนี้ มี2ตัวที่จะไปใส่สายนะครับ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบ ไฟเบอร์ไม่งั้นก็อลูมิเนียมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อความมั่นใจ ทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นสายโซนี่นะฮะ จริงๆก็ใส่ได้อยู่ แต่ อีกสายหนึ่งที่เอามาใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ work อะนะครับ ในส่วนของสายที่ซื้อ แต่ถ้าจริงๆ ถ้าเป็นของ Peak Design ในราคาที่มัน ไอ้นี่หน่อยผมว่า น่าจะโอเคทีเดียวเชียวแหละนะครับ แต่จริงๆในช่วงนี้ในช่วงนี้ถ้า ประหยัดได้ก็ประหยัด save ๆนะครับ ในช่วงของโควิด ว่างานจ้างเนี่ยแทบไม่มีเลย ไม่ต้องบอกแทบไม่มี ไม่มีเลย นี่ก็เป็นกำลังแรงใจให้สำหรับฟรีแลนซ์หลาย ๆ ท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่อยู่ในสภาวะประสบปัญหาในช่วงของโควิด -19 เหมือนเช่นกันกับผมนะฮะ นี้ก็ว่ากันไปเราก็จะสู้ไปด้วยกัน มันมีปีไหนนี่แหละที่ผมได้ไปมีโอกาสไปร่วมในส่วนของ งานไปเปิดบูธนะครับ งานที่ ไบเทค Photo Fair โอ้โห เห็นพวกกระเป๋าพวกสายอะไรประมาณนี้ คือจริงๆ ราคามันแพงอ่ะ มันเกินที่เราจะเอื้อมถึงได้ นะครับ ก็เลยได้แต่มองครับ มาวันนี้จริงๆถ้าถามว่าตอนนี้ที่พอจะซื้อได้ไหม ก็ซื้อได้แหละนะครับ ถามว่ามันจะ จำเป็นอะไรยังไงขนาดไหน กับเราไหม อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยใส่สาย ก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ครับ ถ้าช้าหน่อยต้องขออภัย เดี๋ยวผมจะ fast speed ให้กันแล้วกันนะครับ พอเวลาสมมุตินะครับ นี่ก็ปุ๊บ ฟึบ เนี่ยฮะ ปุ๊บ นี่ครับ นะครับ ให้ มั่นใจเพื่อความชัวร์ นี่ครับ พอเวลาเราจะเปลี่ยนใช่ไหม เราจะเปลี่ยน เราก็ต้อง พยุงดีๆนะครับ อย่าสับสนนะครับ ถ้าสับสนหลุดมือ <laughs> นี่ฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือกดออกเลย แค่นี้เอง ง่ายๆ เวลาเราจะใส่ ก็ใส่แค่ ประมาณนี้ แค่นี้เอง อ่ะ นี่คือsmall link นะครับ หรือว่า Anchor Link นะครับ เอาไว้ใช้ เวลาที่เรามี body หลายๆ body ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบทำงานวิดีโอหรือว่างานภาพนิ่งก็แล้วแต่นะครับ ผมว่ามันน่าจะลงตัวกับหลายๆคนที่เวลาบางทีไม่อยากจะให้สายมันระโยงระยาง คือเวลามาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย มันก็เฮ้ย แต่จริงๆวิดีโอถ้ามีสายมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปใส่ handheld ใส่ rig เข้ามานะครับ เราก็ไม่อยากให้สายมันไปพลุงพลังเวลาใส่สายเคเบิลต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ